อ๋อเราคือเรามาตรงนี้นะ
ใช่เมื่อคืนเราไม่ได้มาทางนี้ นี่ทางนี้เราไม่เคยมากลางคืนเรามาไม่ได้มันค่อนข้างจะ ล่อแหลมไปหน่อย
อืม
โอเค
อ๋อนี่ไงไอ้ท่อส่งน้ำมัน
ท่อแก๊สท่อแก๊ส
เอาท่อแก๊ส
ท่อแก๊ส
นี่คือยอดของสันคมมีด
ใช่ใช่นี่แหละยอดสันคมมีดก็เดินกันเนี่ยเขาก็เดิน
เดินแล้ว
เมื่อก่อนเขาเคยมีคนเอารถวิ่งไปแล้ว แต่ก็ตกเหมือนกันแล้วพอออฟโรดนี่แหละออฟโรดพวกโฟวินเนี่ย หันรัฐบาลมาเลย
ขาดเลยพี่ไฝ
เหมือนลุงลิงเหมือนรัฐบาลฐานพม่าตอนนี้
ดูดิธงมีแต่ปม
ก็เดินเนี่ยเห็นไหมฮะเดี๋ยวเดินเนี่ยเป็นทางขาวๆเลยนั่นๆเดินแล้วก็ล้อลงไปขึ้นไปนู่น อันนั้นก็น่าจะเป็น
ฝั่งที่เห็นไกลๆคือประเทศพม่า
แนวนั้นคือแนวเนี่ย เขาช้างเผือก
โอ้
ที่เห็นริบๆเป็นสันนะฮะไล่ไปเรื่อยๆนะขึ้นมาเป็นเนินแล้วก็ไปจนทั้งถึงมุมทางด้านซ้ายมือสุดจอภาพก็คือ สันคมมีดที่ นักท่องเที่ยวนิยมมาเดิน
โอ้แล้วเดินไปถึงเหรอเนี่ย
ก็ประมาณ3ชั่วโมงประมาณ3ชั่วโมงเดินแต่มันไม่ได้ขึ้นตรงนี้วิ่งกันแล้วมันตก
สมควรอ่ะ
ใช่พวกออฟเราก็ชอบบางทีเขาอาจจะแบบมีความรู้สึกว่ากูได้ขึ้นมาบนนี้แล้วเอารถขึ้นมาตั้งไว้บนนั้น
จุดนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรอ่ะ
จุดอันนี้ก็เนินเสาธง
เนินเสาธง
เนินเสาธงเป็นจุดช่องผ่านแดน ทางธรรมชาติทางหนึ่งของ ระหว่างประเทศไทยกับเมียนมา ในด้านของจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมิอำเภอทองผาภูมิที่ถือเป็นอำเภอติดชายแดน จังหวัดวันหนึ่งจังหวัดหนึ่ง อำเภอหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีช่องทางธรรมชาติเนี่ยหลายจุดอยู่ เราจะคุมพื้นที่ค่อนข้างกว้าง เขาจะเดินผ่านนะเนี่ยเดินผ่านช่องทางกันไป เขาเดินผ่านแล้วก็ชาวบ้าน
เราก็เดินได้ใช่ไหม ใช่ สวยใช่ใช่
ยิงก็ยิงกัน
ยิงมึงก็ไม่ได้เข้ามาซื้อของอ่ะ
แต่พวกนี้มันรูปแบบมันไม่ค่อยได้มีทางยุทธวิธีเท่าไหร่หรอกแต่มันใช้รูปแบบแบบ อะไรนะเขาเรียกทาง ความประสบการณ์ เราก็รูปแบบประสบการณ์เหมือนกัน ปืนนะเวลานะไอ้ใครยิงได้ก่อนคนนั้นได้เปรียบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปืนดีไม่ดีอะไรอะไร ไอ้พวกแบบในสนามยิงปืนที่แหมปืนสวยๆราคามายิงปืนเอาจริงนะไม่
อ่า
อืม
ได้เลยเขาบอกเหมือนพวกกวางอ่ะ
อืม
ติดชักไอ้นู่นก็ติดไอ้นี่ติดอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
นะปืนที่ดีสุดชักแล้วยิงได้เร็วยิงได้กว่าคนอื่น
อืม อืม
อันนี้ของเราตชดแค่นี้ชุบชุบโอ้โห มาจากอำนาจเจริญน่ะ
อืมอืม
แทนที่จะอยู่หนองคายอะไร
อ๋อนี่ของตชดใช่ไหม
เป็นตชดเนี่ยฐานเนี่ยของไอ้ป้อมของตชดก่อน
อ๋อ อ่า
จอดก็จอด
ใจใครเลยอ่ะ
ไม่สนใจอ่ะเดี๋ยวกูจะวิ่งยังช้าๆแบบเนี้ย
อืม
คือนึกจะได้มึงไม่ดูข้างหลังเลยว่ารถข้างหลังเข้ามาไม่มา
อืม
อืม
น้ำตกจอกกระดิ่ง
แต่ที่พักบนนี้นี่คือแบบสองสามชั้นเลยนะ
ใช่
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใหญ่กว่าข้างล่างเยอะเลยอ่ะ
มันพื้นที่เป็นที่สูงไงก็อาจจะทำลงต่ำได้เลย
อืม
ไม่ต้องหลบมาทาง
อืม อ๋อไอเสานี่ที่เราเห็นนะ
เออใช่ใช่ใช่ที่เราเห็นตอนที่เรามาไง
เสาสัญญาณเนี่ยนะ แสดงว่าตรงนี้ก็สูงเอาเรื่องนะ
นี่ลานจอดฮอผมด้วย ใช่สูงดิ ถ้าตัว H เนี่ยคือฮอนั่น
ของหมา
อืม
ตรงนี้น่าจะกางเต็นท์ได้ถ้าพูดถึงว่าเวลาไม่มีที่จะมาเกณฑ์กางเต็นท์เขาคงให้
อืม
เดี๋ยวเหมืองเราค่อยมาดูนะ
ได้
เพราะมันล่มนะเราไปกันก่อน
อืม
ไอ้นี่มันทำสวยว่ะไอ้ต้นเนี่ยต้นอะไรไม่รู้กล้วยไม้ดินเหรอ
อืม
แต่มันต้องเย็นต้องชื้นหน่อยนะ
เลี้ยวซ้ายอะ
แต่ที่ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอ่ะ
อือฮึ
ดอกไม้สวยจริง
เออเออ
สวยมากดอกไม้สวยมาก
อ๋อมีเช่ารถมอเตอร์ไซค์ด้วยเว้ย
นี่น้ำมัน
ขายเป็นหลอด อย่างคราวที่แล้วที่ไปอุ้มผางกันอ่ะ ผมก็ต้องไปเติมที่นู่นนะที่อะไรวะไอ้
อุ้มเปี้ยม
อุ้มเปี้ยม 300